คลิปนี้เราจะอัดถัดจาก คลิปเขาเรียกอะไรคลิปกดใหม่นั่นเองอ่ะ ผมก็เลยแบบ ก็เลยมันจะมีเหตุการณ์ที่ว่ามันเหมือนเรา มันถัดจากจริงๆอ่ะ มาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายและทุกท่านด้วยครับอยู่กับผม BossggAFK All Content All Everything ซึ่งมีตัวย่ออย่างนี้คือ BK ย่อมาจาก BossggAFK ส่วน BA ส่วน BKAA ย่อมาจาก BossggAFK All Content All Everything นั่นเองว่ะ ยังหลอนกับตัวยังหลอนกับอะไรอยู่นอกห้องอยู่เลย ผมไม่กล้าจริงๆกันท่านผู้ชม <laughs> อันนี้กลัวของจริง แบบตกใจแบบเฮ้ยอย่าเอารีบปิดก่อนเลยนะผมก็กดปิดทันด้วย ผมต้องหาหลักฐานไม่เจอให้ได้ เราน่าจะนอกเรื่องมากเกินไปแล้วล่ะ วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องระบบ Black list White list แล้วก็อะไรนะ middle list ใช่ป่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงอะขอฟังอีกรอบนึง สงสัยผมน่าจะดูเกมมากไปมั้งผมเอ้ยไม่ใช่ ผมจะพูดว่านี่คือที่มาของทำไมผมไม่อยากจะเล่นเกมผีเว้ยข้าตกใจง่ายอย่างนี้มันก็จะน่ากลัวสินะอ๋อใช่ เราจะมาหาคำว่า เออไม่ใช่ เราจะ อ่านคำว่า middle หรือกลางนั่นเองเหรอ อ้าว เดี๋ยวผมลืมเปิดเสียง โอเค อ่าน middle นั่นเองเหรอ middle แปลว่ากลางนั่นเองเหรอ มาแล้วมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ก่อนว่ามันคืออะไร blacklist แปลว่าอะไร white list แปลว่าอะไร middle แปลว่าอะไร middle middle นะออกเสียง middle middle ตามภาษาอังกฤษตาม Google Translate เมื่อกี้กลัวจริงนะท่านผู้ชม อย่าตามมาหลอกเราอย่าตามมาหลอกเราอย่าตามมาตุ้มปามโอเคไม่มีอะไรตอบหรอกแล้ว คือหัวข้อหลักในใต้คลิปเนี่ยเป็นหัวข้อที่7นั่นเองเหรอ ไม่ใช่แบบเฮ้ยเราจะอธิบายตั้งแต่1ถึง10ไม่ใช่ไม่ถึง ในใต้คลิปเนี้ยผมจะเขียนว่า มี playlist นี่ลิงก์ที่อะไรลิงก์อะไร เขียนกดว่าอะไร ประวัติความเป็นมาอะไร อีเมลอะไรอะไรพวกนี้ ไอหัวข้อที่ผมมาอธิบายนี่คือหัวข้อที่7นั่นเองเหรอหัวข้อที่ชื่อว่าตกไม่น่าตกเลย <laughs> เหม็น หัวข้อที่ชื่อว่าระบบ Black list White list กับ middle list นั่นเองเหรอ เรามาอธิบายกันก่อนละกันเนาะ Black แปลว่าอะไร Black เป็นสีดำนั่นเองเหรอ Black แปลว่าสีดำ list ก็คือการจดบันทึกนั่นเองเหรอWhite แปลว่าอะไร White แปลว่าสีขาวนั่นเองเหรอ ส่วน list ก็แปลว่าสมุดจดบันทึกนั่นเองเหรอ middle แปลว่าอะไร หลายคนยังคงไม่รู้จากคำว่า middle นั่นเองเหรอซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่า middle มันคือกลาง แล้วผมก็อ่านครั้งแรกถูกด้วยสุดยอด โอเค middle แปลว่ากลางนั่นเองเหรอส่วน list ก็แปลว่าสมุดจดบันทึกนั่นเองอ่านมา3รอบแล้วอ่านเลย ไปกินหลอนหลอนจริง ไปกินอะไรล่วงก็ไม่รู้ ใครแกล้งเลยอ่ะ มาระบบ Black list White list กับ middle list คืออะไร มันคือระบบที่ว่าเราจะรวบรวม ความดีความชอบไม่ใช่เราจะรวบรวมความชั่วกับความดี หรือความเป็นแบบ ความเป็นกลางเงี้ยมารวมกันนั่นเอง ความเป็นกลางที่ผมหมายถึงนั่นคือแบบระหว่างความดีกับความชั่วสู้กันนั่นเองอ่ะ ไม่มีใครชนะ ได้สักทีก็เลยเอา middle มาแทนนั่นเองอ่ะ กฎเกณฑ์คืออะไรไม่ใช่กฎเกณฑ์ในนี้กฎเกณฑ์ในการทำคืออะไรกฎเกณฑ์ในการทำง่ายมากๆนั่นเองเหรอสอบ Black list กับ white list จะเหมือนกันแต่แตกต่างกัน ส่วน middle จะอธิบายที่หลัง Black list คือคุณต้องทำความชั่วสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่นไปด่าท่านผู้ชมหรือเงี้ย เรียบร้อยคุณได้ลง Black list แน่นอนด้วยเดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องนี้ <coughs> ส่วน white list คือคุณต้องทำความดีสักอย่างหนึ่ง เพื่อผมหรือเพื่อท่านผู้ชมก็ได้สักอย่างหนึ่ง เช่น <coughs> ช่วยแบบโปรโมทคลิปของท่านผู้ชมอย่างเงี้ยได้ ยกเว้นว่าให้คนนี้มากด sub อย่างงี้ไม่ได้นะเว้ย ไม่ใช่แบบเอ้ยกด sub ช่องนี้หน่อยเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ต้องมีคำพูดอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยคุณคิดว่า คุณเป็นคนชอบร้องเพลงลองมาดูช่องนี้ได้โอเคอันนี้ถือว่าเป็นโปรโมท ส่วนเช่นของ Black list ก็คือแบบ ไปด่าผู้ชมอันนี้บอกไปแล้วนี่หว่ามาหลักเกณฑ์ต่อไปคือหลักเกณฑ์ของ middle list นั่นเองเหรอ middle list จะแตกต่างจาก list อันอื่นๆนั่นเองเหรอซึ่ง middle list เนี้ย มันอ่านเหมือน middle list เลยนะเนี่ย มันออกเสียงคล้ายๆคำว่า milk เหมือนกันนะเนี่ย มันออกเสียงข้างต้นเป็น milk อ่ะmilk ที่มันแปลว่านมอ่ะ คือหลักเกณฑ์ของ middle list คือคุณนั้นต้องอยู่ใน black list หรือ white list อย่างใดอันหนึ่ง เช่นผมอยู่ white list แล้วผมไปทำความชั่ว ปุ๊บผมควรได้อยู่ black list แต่ผมนั้นได้อยู่เป็น middle list แทน สมมติผมเป็น black list เอ้ยผมอยู่ใน black list แล้วผมทำความดีเพื่อจะไปอยู่ใน white list แต่ผมทำไม่ได้เพราะว่าผมนั้นต้องมาอยู่ middle list เท่านั้น เข้าใจนะส่วนวิธีการคืออะไรวิธีการคือเราจะเอาอย่างนี้ สมมติไอ้ที่เป็นรูปช่อง ไอ้ที่เป็นรูปช่องอะแบบมันจะมีแบบโลโก้ช่อง เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็น ผมต้องอธิบายให้สุดเดี๋ยวท่านผู้ชมจะบางคนแบบเข้าใจผิดเงี้ยมันมีท่านผู้ชมบางคนเข้าใจผิดแล้วทำให้ผมเข้าใจผิดไปด้วยเนี่ย แป๊บนึงนะช่วงนี้ถ้าใครไปที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยอะลักษณะเราจะเอาอย่างงี้ เราจะเอาตัวเราจะเอาไอตัวเนี่ยนี่ตัวนี้มาแปะไว้เงี้ย เอออย่างนั้นแหละลูกดีมาก เราจะแปะไว้งี้ เราจะแปะ จะจาม <coughs> ผมยังไม่ได้เป็นโควิดนะใจเย็นผมยังไม่ได้มีไข้ยังไม่มีอะไรนะมีแค่เป็นหวัดเฉย เป็นหวัดธรรมดา นี่เราจะเอารูปช่องนี้ขึ้นมา เราจะเอารูปช่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็จะเขียนว่า เราจะเขียนด้วยตัวหนังสือสีต่างๆ ตาม list ที่เราเขียนนั่นเองตาม list สีที่เขียนที่ผมแปลไว้อะlist อย่างเช่น white list ก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาว black list จะเป็นตัวหนังสือสีดำนั่นเองเหรอ ส่วนกลางเอ้ย อะไรนะ middle list เนี่ยที่จริง middle list ชื่อเก่ามันคือกลาง list นั่นเองเหรอแต่ผมคิดว่ามันไม่สะใจผมก็เลยมาเปลี่ยนชื่อนั่นเองเหรอ middle list จะเป็นสีอะไรก็ได้ตัวหนังสือนะ โดยเราจะเขียนว่า อะไรนะ black อย่างเช่น white list คนที่7คนที่7แค่นี้แหละ หรือเดี๋ยวเหมือนผมจำได้ว่าต้องเขียนอะไรอีกอะเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ผมก็จะเขียนว่าคนนี้เขาทำอะไรนั่นเองเหรออย่างเช่น เอาอีกรอบนะคือ white list คนที่8วงเล็บ ช่วยโปรโมทคลิปท่านผู้ชม แล้วก็วงเล็บปิด นั่นเองเนาะส่วนพื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำนั่นเองเนาะถ้าเป็นสำหรับ white list นะ ส่วน black list จะเป็นสีขาวนั่นเองเนาะส่วน middle list ก็เป็นสีต่างๆ นั่นเอง บางทีก็เหนื่อยเหมือนกันที่ต้องมาอธิบายให้ท่านผู้ชมเนี่ย โอเคเนาะนี่คือทั้งหมดของ black list white list หรือ middle กับ middle list นั่นเองเนาะท่านผู้ชมคิดว่าควรปรับปรุงเรื่องอะไรดีหรือไม่นั่นเองเนาะถ้าไม่มีอะไรแล้วก็จะขี้เกียจปรับปรุงเลยนั่นเองวะอันนี้เรื่องจริงครับผมพอจะคิดได้คิดว่าจะปรับปรุงอะไรดีนั่นเองเนาะหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมกดแชร์ก็ได้รู้ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆนี่เนาะ หากคุณว่าการกดไลค์ไม่สะใจพอคนเสนอคุณมาคอมเมนต์ในการไม่กัดแตกของอย่างนี้นั่นเองเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย thanks for watching บ๊ายบาย.